นี่ดูนะ ฟับ นั้นนะครับ มันจะกระพริบนะฮะทีนึงนะ แล้วก็จะขึ้นมาบนตัว จอแบบนี้เลยนะท่านผู้ชมนะนี่ก็เป็นการต่อเสร็จสิ้นแล้วนะท่านผู้ชมนะ Yo what's up สวัสดีวัยรุ่นอเมริกาสวัสดีวัยรุ่นดูไบสวัสดีวัยรุ่นชาวไทยทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้นะครับท่านผู้ชมนะเราจะมาสอนนะครับวิธีการต่อเจ้าตัว Nintendo Switch OLED นะครับออกจอคอมกันนะหรือว่าจอทีวีนั่นเองนะฮะท่านผู้ชมนะ โดยใช้เจ้าตัว Adaptor ตัวนี้นะครับ เป็น Adaptor USB-C to HDMI Multifunction Adapter นะ กับเจ้าตัวสาย HDMI เท่านั้นเองนะครับท่านผู้ชมนะลิงก์ซื้อ Adaptor ตัวนี้นะครับ อยู่ด้านล่างคำบรรยายใต้คลิปนะท่านผู้ชมนะ Adaptor ตัวนี้ครับจะเป็น Adaptor ที่บางเบาพกพาง่ายนะครับท่านผู้ชมนะนี่ดูจากรูปทรงก็จะมีแค่นี้เองนะครับท่านผู้ชมนะเราจะแกะออกมาให้ดูกันเลยนะครับ นี่ด้านหลังนะครับท่านผู้ชมนะก็จะมีบอกวิธีการใช้งานเดี๋ยวสามารถต่อได้สูงสุดถึง 4K นะท่านผู้ชมนะ แล้วก็ เป็น Thunderbolt 3 นะครับ รองรับไฟได้ถึง นี้นะท่านผู้ชมนะนี่วิธีการต่อก็ง่ายๆเลยครับ แค่ต่อจ่ายไฟให้เขานะครับ แล้วก็ต่อเจ้าตัวอุปกรณ์ต่างๆ ได้แล้วก็ต่อออกจอได้เลยนะครับเนาะท่านผู้ชมเนาะมาเดี๋ยวเราจะมาแกะกล่องกันเลยนะครับท่านผู้ชมนะผมซื้อมานะครับ ราคาประมาณ200นะลิงก์ซื้ออยู่ด้านล่างคำบรรยายใต้คลิปเด้อคนดูเด้อไปซื้อกันมาได้นะครับขออนุญาตแกะแป๊บหนึ่ง นี่นะฮะแกะออกมาแล้วนะครับท่านผู้ชมนะ ฟ้าบ นี่เป็น Adaptor เขานะอันนี้คือหน้าตาของเขานะท่านผู้ชมนะ หัวก็จะเป็น USB Type C นะครับ ก็จะสามารถใส่ในส่วนของ USB ได้นะฮะแล้วก็ใส่ในส่วนของ ช่อง PD นะคือช่อง Power Delivery หรือว่าชาร์จไฟได้นะตรงนี้ แล้วก็ช่อง HDMI อยู่ตรงนี้นะครับท่านผู้ชมนะแล้วก็มีใบคู่มือมานะครับเนาะ ที่จริงเราไม่ต้องดูก็ได้ใบคู่มือนะเพราะว่าเดี๋ยวจะดูผมสอนต่ออยู่แล้วนะครับ จากนั้นนะครับท่านผู้ชมนะเราก็ทำการนี่เอามาอย่างนี้เลยนะครับ ก็เอามาต่อกับเจ้าตัวสาย HDMI ก่อนเลยนะอย่างแรกนะครับท่านผู้ชมนะผมจะต่อกับสาย HDMI ก่อนเลยนะครับ นี่นะฮะเมื่อได้สายมาแล้วนะก็ทำการต่อเลยนะครับ ด้านไหนก็ได้ต่อที่ตูดมันนะนี่มันจะมี HDMI อยู่ตรงนี้นะครับ ใส่เข้าไปฟึบอย่างนี้เลยนะฮะ นะครับ แค่นี้เองนะฮะจากนั้นก็ทำการนะครับเสียบนะครับเสียบกับเจ้าตัวตูดNintendo Switch OLED เรานะ เสียบเข้าไปด้านล่างเลยนะครับ ฟับอย่างนี้ก่อน จึ๊บ นี่นะฮะแล้วก็อีกสายหนึ่งนะครับมาต่อเข้าจอได้เลยนะ HDMI นะครับต่อเข้าจอได้เลยนะ ผมก็ต่อเข้าไปที่จอเลยนะฮะ ฟับอย่างนี้เลย นี่ทีนี้นะครับเราก็ ทำการนะครับเข้าเจ้าตัว Nintendo Switch นะกดปุ่มเปิดก่อนทีหนึ่งนะครับ นี่มันอาจจะยังไม่เข้าไปนะครับไฟนะเราต้องต่อในส่วนของ power delivery ตรงนี้ต่อนะฮะท่านผู้ชมนะนี่ช่องตรงนี้นะครับเห็นไหม power delivery นะหรือว่า USB Type C นั่นเองนะครับต่อเข้าไปได้เลยนะ นี่นะครับแต่ผมจะเอาสายเสียบเข้าไปนะนี่ผมเสียบกับ power bank นะที่จริงเสียบกับ power bank หรือว่า Adaptor จ่ายไฟก็ได้แบบนู้นก็ได้นะครับอันนี้แล้วแต่สะดวกเนาะแต่ว่าเราต้องเสียบ สายจ่ายไฟอยู่แล้วนะครับด้านข้างนะเสียบเข้าไปนะครับนี่ดูนะ ปั๊บ นั้นนะครับมันจะกระพริบนะฮะทีนึงนะแล้วก็จะขึ้นมาบนตัว จอแบบนี้เลยนะท่านผู้ชมนะนี่ก็เป็นการต่อเสร็จสิ้นแล้วนะท่านผู้ชมนะนี่ต่อออกจอเรียบร้อยแล้วนะท่านผู้ชมนะมันก็จะออกมาเป็นหน้าตาแบบนี้นะครับอันนี้ผมใช้จอ 15.6 นิ้ว Full HD 1920x 1080 เป็นจอ Full HD จากทาง Goojodoq นะท่านผู้ชมนะตัวนี้นะครับราคาประมาณ 3,000 นะสำหรับใครที่อยากซื้อไปใช้งานเป็นจอพกพานะครับแล้วก็เป็น panel IPS ด้วยนะสีสันคมชัดสดใสมีลำโพง built-in ในตัวนี่นะมีเสียงด้วยนะท่านผู้ชมนะนี่นะครับ คนดูนะเดี๋ยวเราจะมาลองเล่นกันดูนะท่านผู้ชมนะว่าจะเป็นยังไงบ้างนะครับ นี่โอเคนะครับนี่เห็นไหมทั้งเสียงทั้งภาพนี่ออกมาหมดเลยนะท่านผู้ชมนะไม่มี delay หรือหน่วงเลยนะครับท่านผู้ชมนะ สำหรับใครที่แบบว่า อยากจะแบบว่าซื้อมาใช้งานนะครับก็ซื้อมาใช้งานกันได้นะท่านผู้ชมนะส่วนตัวจอนี้นะครับก็จะมี เสียงออกในตัวด้วยนะครับท่านผู้ชมนะตัวจอนี้นะครับเป็นของ Goojodoq นะสำหรับใครที่อยากจะซื้อมาใช้งานก็ลองไปซื้อกันมาได้นะครับท่านผู้ชมนะ อันนี้ก็จบกันเพียงเท่านี้แล้วกันเนาะสำหรับวิธีการนะครับต่อออกจอนะท่านผู้ชมนะ ก็จบกันเพียงเท่านี้นะครับสำหรับวิธีการนะครับต่อออกจอเจ้าตัว Nintendo Switch OLED นะท่านผู้ชมนะสามารถต่อได้ทั้งจอคอมพิวเตอร์แล้วก็ในส่วนของเจ้าตัวจอมอนิเตอร์แบบนี้เลยนะท่านผู้ชมนะหรือว่าจอพกพาแบบนี้เลยนะครับโดยใช้เจ้าตัวอะแดปเตอร์ แปลงนะครับแบบนี้เลยนะฮะท่านผู้ชมนะตัวนี้นะครับราคาประมาณ200กว่าบาทนะลิงก์ซื้ออยู่ด้านล่างคำบรรยายใต้คลิปเนาะ ก็ไปซื้อกันมาได้นะครับลิงก์ซื้ออยู่ด้านล่างนะครับสำหรับวันนี้พี่โก้ขอตัวไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้า bye จ้าก็ไปซื้อกันมาได้นะครับมีบริการเก็บเงินปลายทางด้วยนะครับส่วนวันนี้พี่โก้ขอตัวไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้า bye จ้า